ปั๊มขนาด 3,000 วัตต์นะครับ 4 แรงม้า ท่อออก 3 นิ้ว หย่อนลงไป 16 เมตรนะครับ 4 ท่อน ท่อหน้า 3 นะครับ ออกหน้า 3 4 ท่อน เป็นบ่อหน้า 6 ลง submerse หน้า 3 นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ นะอยู่บนหลังคาด้วยนะครับ หลังคาเล้าหมู นะครับ ตอนนี้เวลา 11:20 น.ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ออกสวยๆเลยครับ เป็นปั๊มตัวใหม่ของ Handuro นะครับ 3,000 วัตต์ 4 แรงม้านะครับ รุ่น 56 คิวนะครับหย่อนที่ 20 เมตรเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 30 คิว นะครับ ปริมาณน้ำ ตอนนี้ออกสวยๆนะครับ เต็มท่อเลย รุ่นนี้นะครับใช้ได้แรงดีครับ ผ่านเลย นะครับสำหรับบ่อ 6 นิ้วสำหรับบ่อน้ำตื้น อาจจะได้น้ำเยอะเยอะเยอะเลยทีเดียว นะครับ พิกัดตรงนี้ก็ ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหานะครับ จังหวัดอ่างทอง นะครับ ลูกค้าก็ให้เอาแผงไปไว้ข้างบนนะครับ หลังคา มีหลังคาเล้าหมูอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ไม่ต้องทำโครงสร้าง นะครับ เดี๋ยวมาดู กล่องอินเวอร์เตอร์กัน รุ่นนี้เป็นรุ่น AC/DC นะครับ ใช้ได้2ระบบใช้ได้ไฟบ้านไดปั่นไฟแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นกล่องควบคุม 3,000 วัตต์นะครับ 4 แรงม้า ตอนนี้ ปั๊มทำงานอยู่ที่ 250 โวลต์นะครับ รอบอยู่ที่ 3,000 นะครับ แม็กซ์สุดจะอยู่ที่ 4,000 รอบนะครับ กระแสกินอยู่ที่ 11 แอมป์นะครับ 11 แอมป์ วัตต์ตอนนี้ 2,800 วัตต์นะครับ แผง 550 วัตต์ 8 แผงนะครับ ตอนนี้มา 2,800 นะครับ บ่อนี้ลูกค้าก็ได้ ใช้ งบส่งเสริมของ ระบบชลประทานของโรงงานน้ำตาล มิตรผลสิงห์บุรีนะครับ ผ่อนกับโรงงาน 3 ปีนะครับ ชุดนี้ จบอยู่ที่ 85,000 นะครับ น้ำออกสวยๆนะครับ ก็เป็นเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนะครับ ของโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับ ที่ ใช้งบส่งเสริมระบบชลประทานนะครับ ให้แก่ชาวไร่ ผ่อนชำระได้ นะครับ <coughs> น้ำสวยๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0843858365 นะครับ แดดฟรี น้ำฟรีครับ ขอบคุณครับ